ไก่ย่างเขาสวนกวาง ถนนคนเดิน สูงเนิน โคราชค่ะ
ตัวเท่าไหร่คะไก่ย่าง
ร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะใหญ่ๆเลย
ปกติขายอยู่ที่ไหนคะ
คะในเมืองค่ะ
ปกติ อยู่ตรงไหนของในเมือง
ออกตามงานค่ะ
อ๋อ ออกบูธอย่างเดียว
ค่ะ
ใช่ครับพุธแล้วก็ประจำงานเดินเด่นของโคราชนะครับ
เดือน
ไก่ย่างเขาสวนกวางเลยค่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ในเมืองเลยครับ ตรงลานยะโมเลยครับ
ที่ว่ามีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ยังไม่เคยไปเดินเลย
แต่เดี๋ยวนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไม่มีแล้วค่ะพี่
เหรอ
รอ
นานๆที
รอเข้าพรรษา
อ๋อ
ไก่ย่างไหมจ๊ะเลือกได้เลยนะจ๊ะ
ไก่ย่างน่ากินมาก เจอที่ไหนก็อุดหนุนได้นะคะ นี่นะคะแม่ค้า
ไม้ละร้อยห้าสิบเลยจ้า ร้อนๆเลยจ้าพี่เลือกได้เลือกได้เลยค่ะ
สับค่ะ สับ สับให้ค่ะ ตัวอ้วนๆอวบๆ
ครับครับ
ครับ
พิกัดงานนะคะ ถนนคนเดิน สูงเนินโคราชค่ะ งานนี้เขาจัดกันแค่เดือนละหนึ่งวันนะคะ เฉพาะวันศุกร์สุดท้ายของเดือนเท่านั้นนะคะ